สมุนไพรบำรุงน้ำนมรวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงน้ำนมต่างๆควรเริ่มทานตอนไหนตั้งแต่ไตรมาสสามหรือรอหลังคลอดนะคะตรงนี้ต้องดูที่ส่วนประกอบ อืมต้องดูที่ส่วนประกอบของสมุนไพรที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะเพราะว่าอย่างของหมอนะคะถ้าอย่างเป็นตัวสมุนไพรของหมออย่างที่บอกไปค่ะว่าตัวชาเพิ่มน้ำนมของหมอเนี่ยจะมีส่วนผสมของตัวฝางที่ตัวนี้มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกกระชับเพราะฉะนั้นเราเลยไม่แนะนำให้ดื่มก่อนคลอดนะคะแต่ว่าก็คือห้ามเลยแหละจริงๆคือห้ามคือให้เริ่มดื่มหลังคลอดแต่ว่าถ้าหากว่าในสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีไม่มีส่วนประกอบที่เป็นข้อห้ามเราสามารถที่จะเริ่มดื่มในช่วงหรือเริ่มทานได้ในช่วงไตรมาสสามก็ได้เพราะว่าในช่วงไตรมาสสามเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต่อมน้ำนมของเรามันเริ่มมีการพัฒนาไปถึงเรียกว่าเกือบจะขั้นขั้นสุดละมันสามเราสามารถที่จะเริ่มทานสมุนไพรหรืออาหารที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงต่อมน้ำนมเนี่ยเราสามารถเริ่มได้นะคะซึ่งจริงๆหมอแอบบอกนิดนึงนะว่าจริงๆแล้วค่ะหมอกำลังเรียกว่ากำลังพัฒนาสูตรในเรื่องของตัวชาสมุนไพรที่จะให้ดื่มก่อนคลอดเนี่ยก็คือเริ่มดื่มตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชากระตุ้นน้ำนมนะคะคือชาเพิ่มน้ำนมเนี่ยดื่มหลังคลอดแต่เดี๋ยวหมอจะมีชากระตุ้นน้ำนมที่จะสามารถเริ่มดื่มได้ตั้งแต่ไตรมาสสามซึ่งส่วนประกอบสำคัญในนี้จะมีในเรื่องของหัวปลีนะคะเรื่องของอินทผลัมนะคะแล้วก็จะมีไม้นมนางด้วยก็คือจะเป็นสามสมุนไพรหลักที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นต่อมน้ำนมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการผลิตน้ำนมสามารถดื่มได้ตั้งแต่ช่วงก่อนคลอดเลยนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ยังไม่ได้เริ่มจำหน่ายนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนเผื่อท่านไหนนะคะสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ทางหน้าเพจนะคะถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ได้มีการแบบออกมาพร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่ก็จะมีการการแจ้งนะคะทางหน้าเพจนั่นเองนะคะ